รถไฟขบวนรับส่งพัสดุนะครับ เก้าแปดห้า วันนี้ทำขบวนโดย มิกกี้เมาส์ หรือว่า จี อี เอ สี่ห้าห้าสาม นะครับ ทำขบวน เก้าแปดห้า นะครับ รับส่งพัสดุนะครับ ใครเอามิกกี้เมาส์มาเป็นขบวนขนส่งสินค้า มาแล้วนะครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าสาม กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ ขบวน เก้าแปดห้า นะ สังเกตนะครับ วิ่งแบบว่าใจเย็นมากเลยนะครับ วิ่งแบบสบายใจจริงเลย เพราะว่าเป็นขบวนรถที่รับส่งวัสดุอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ มิกกี้เมาส์ สี่ห้าห้าสาม ขบวนรับส่งวัสดุนะครับ เก้าแปดห้า วันนี้ทำขบวนโดยมิกกี้เมาส์ สี่ห้าห้าสาม